และสำหรับการเข้าช่วงตัวอย่างในวันนี้สำหรับแผน แปดสิบแปดทับแปด แผนนี้นะคะ กิ๊กจะยกตัวอย่างเป็น สาม กลุ่มเป้าหมายนะคะ แยกเป็นดังนี้ค่ะ กลุ่มแรกค่ะทำเพื่อวางแผนการศึกษาบุตรนะคะ ตัวอย่างในวันนี้จะเป็นเด็กผู้ชายอายุ สิบแปด ปีนะคะ ใช้แผน แปดสิบแปดทับแปด เพื่อวางแผนการศึกษาให้บุตรค่ะสำหรับตัวอย่างแรกนะคะ เป็นตัวอย่างของการวางแผนทำประกันเมืองไทย แฮปปี้ รีเทิร์น แปดสิบแปดทับแปด เพื่อช่วยในการวางแผนการศึกษาบุตรนะคะ ตัวอย่างนี้กิ๊กยกตัวอย่างเป็นเด็กผู้ชายอายุ สิบแปด ปีนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ทำประกันแผน แปดสิบแปดทับแปด แผนนี้ไว้ให้นะคะกำหนดทุนประกันที่ หนึ่ง ล้านบาทนะคะ เบี้ยประกันอายุของน้องเพศชายอายุ สิบแปด ปี เบี้ยประกันจะตกอยู่ที่ปีละ หกแสนแปดหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตรงนี้นะคะทำตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีนะคะชำระเบี้ยประกัน แปด ปี คือตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปีก็จะได้เริ่มรับเงินคืนเลยปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่ง ล้านบาท นั่นก็คือรับเงินคืนปีละ แปดหมื่น บาทนะคะสำหรับลูกชายนะคะที่อายุ สิบแปด ปีจะเริ่มรับเงินคืนนะคะ ปีละ แปดหมื่น บาท ก็เริ่มรับตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปีเลยนะคะ รับปีละ แปดหมื่น บาท เรามาดูการวางแผนตามแผนภาพด้านข้างนี้นะคะ ช่วงอายุที่น้องอายุ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสี่ ปี ก็ยังอยู่ในช่วงการศึกษาอยู่ถูกต้องไหมคะ จะได้รับเงินคืนปีละ แปดหมื่น บาทนะคะ เพื่อเป็นทุนการศึกษาในระดับชั้นปริญญาตรีจนจบปริญญาโทนะคะ ผลประโยชน์รวมทั้งสิ้นกิ๊กรวมมาให้อายุ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสี่ ปี ปีละ แปดหมื่น บาท รับผลประโยชน์รวมอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น บาทค่ะ แล้วน้องก็เรียนจบตอนปริญญาตรีตอนอายุ ยี่สิบสอง ปีนะคะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีก็จบปริญญาโทนะคะ แล้วเรามาต่อกันค่ะ ช่วงอายุ ยี่สิบห้า จนถึงอายุ สามสิบ ปีนะคะ ได้รับเงินคืนนะคะ ปีละ แปดหมื่น เช่นเดียวกันนะคะ ให้เก็บสะสมเอาไว้นะคะ และก็วางแผนแต่งงานตอนอายุ สามสิบ ปีนะคะ ก็สามารถนำเงินที่สะสมไว้เมื่อสักครู่นะคะ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะคะ ออกมาใช้ในงานแต่งงานเพื่อสร้างครอบครัวได้เช่นเดียวกันค่ะ และต่อมาในช่วงที่ลูกของเราอายุ สามสิบเอ็ด จนถึง ห้าสิบเก้า ปีนะคะ เป็นช่วงที่เราจะได้รับปีละ แปดหมื่น บาท เป็น passive income เข้ามากับให้ลูกเราแล้วนะคะ ตัวนี้ถ้าได้รับปีละ แปดหมื่น บาท ในช่วงอายุ สามสิบเอ็ด ไปจนถึงอายุ ห้าสิบเก้า คูณมาให้นะคะ เพื่อต่อยอดการลงทุนในช่องทางต่างๆนะคะ เงินรวมก้อนช่วงนี้นะคะ ก็อยู่ที่ สองล้านสามแสนสองหมื่น บาทเลยนะคะ และในช่วงที่อายุ หกสิบ จนถึงอายุ แปดสิบเจ็ด ปี ก็อยู่ในช่วงที่นำเงินคืนมาใช้เป็นเงินบำนาญในช่วงที่เกษียณอายุแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็รับปีละ แปดหมื่น บาทเช่นเดียวกันค่ะ รับรวมเงินที่รับในช่วงนี้นะคะ ก็รวมทั้งสิ้น สองล้านสองแสนสี่หมื่น บาทเลยนะคะ และในวัยที่อายุครบ แปดสิบแปด ปีค่ะ รับเงินครบกำหนดสัญญาที่ แปดร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกัน ในที่นี้ก็เท่ากับ แปดล้านแปดแสนแปดหมื่น บาท รับตอนอายุ แปดสิบแปด ปีค่ะ และเมื่อเราสรุปรวมของเคสที่กิ๊กยกตัวอย่างวันนี้ เด็กผู้ชายอายุ สิบแปด ปีนะคะชำระเบี้ยประกันรวมนะคะ ทั้งสิ้นนะคะก็คือ ห้าล้านสี่แสนหกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท คำนวณมาจากชำระเบี้ยประกันนะคะ ปีละ หกแสนแปดห หมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นเวลา แปด ปี รวมแล้วก็เบี้ยประกันชำระรวมอยู่ที่ ห้าล้านสี่แสนหกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะคะ และเงินคืนที่ได้รับเงินคืนตลอดอายุสัญญามานะคะ บวกกับเงินปีสุดท้ายตอนอายุ แปดสิบแปด ปี รวมผลประโยชน์ตลอดอายุสัญญาได้รับเท่ากับ สิบสี่ล้านสี่แสนบาทนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับผลประโยชน์ตลอดอายุสัญญาที่ได้รับจากการทำประกันแผน แปดสิบแปดทับแปด แผนนี้นะคะ จะพบว่าได้รับผลประโยชน์มากกว่าเบี้ยประกันที่ชำระรวมไปทั้งสิ้นคิดเป็น แปดล้านเก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทค่ะ